ฮัลโหลสิคะวันนี้นะคะจะมารีวิวเป็นของติงเกาหลีล็อตใหม่นะคะหรือว่าอัปเดตของเนาะก็จะมีของคร่าวๆประมาณนี้นะคะอันนี้เป็นแค่ของตัวอย่างนะคะอาจจะมีมากกว่านี้เนาะอันนี้ก็จะมีประมาณนี้เลยค่ะอันนี้นะคะจะเป็นช่องทางการติดต่อนะคะก็จะมีเป็น ID Line นะคะ @qxj8181g นะคะแล้วก็จะมีเป็น IG เนาะชื่อ IG ก็จะชื่อ beau.shopkpop นะคะอันนี้นะคะจะส่งเป็นแฟลชนะคะเริ่มต้นที่40บาทนะคะแล้วก็มีปลายทางเนาะเริ่มต้นที่50บาทนะคะแล้วก็ฝากติดตาม TikTok กันด้วยนะอันนี้นะคะจะเป็นชื่อ TikTok นะคะนี่นะจะประมาณนี้เลยนะคะก็จะมีลงอัปเดตของใหม่นะคะอันนี้ก็คือคลิปที่เพิ่งลงเลยนะประมาณนี้เลยนะคะใครอยากจะให้รีวิวอะไรเพิ่มเติมนะคะสามารถบอกได้นะจะรีวิวให้ใน TikTok นะคะประมาณนี้เลยนะฝากไป follow กันด้วยนะคะ ก็เดี๋ยวเรามาเริ่มดูของกันเลยค่ะ เริ่มกันที่แบบแรกเลยนะคะอันนี้ก็จะเป็นตัวกำไลคู่นะคะจะเป็นแบบนี้เลยนะคะตัวนี้น้องก็จะมีเป็นสีประมาณนี้เลยค่ะอันนี้คือจะมีเป็นสีเขียวแบบนี้นะคะแล้วก็จะมีเป็นสีดำแบบนี้ค่ะ แล้วก็จะมีเป็นตัวดำชมพูแบบนี้นะคะจะเป็นกำไลคู่แม่เหล็กแบบนี้นะคะ ใส่คู่กันประมาณนี้เนาะก็นี่นะคะจะมีเป็นจี้ด้วยนะคะแล้วก็จะมีเป็นแบบนี้นะคะ นี่นะตัวนี้ก็ราคาคู่ละ50 บาทนะคะจะประมาณนี้เลยนะแล้วก็แบบต่อมาค่ะอันนี้คือจะเป็นแว่นนะคะ อันนี้ก็คือจะเป็นแว่นกรองแสงนะคะสามารถใส่อยู่หน้าจอโทรศัพท์หรือว่าหน้าจอคอมได้หมดเลยนะจะเป็นตัวแว่นกรองแสงนะคะ แสงสีฟ้าอะไรพวกนี้เนาะหรือว่าเป็นแว่นแฟชั่นก็ได้นะคะ ตัวนี้ใส่แล้วคือเหมาะมากเลยนะอันนี้เราก็ใส่เองเหมือนกันนะคะตัวนี้ก็คือจะมีกรอบเป็นกรอบ มีเป็นกรอบเงินนะคะแล้วก็จะมีเป็นสีนี้ค่ะอันนี้คือจะเป็นแบบกลมแบบนี้นะ แล้วก็จะมีเป็นสีดำนะคะแบบนี้เลยมีเป็นสีม่วงนะคะเป็นแบบนี้นะตัวนี้ราคา60บาทนะคะแล้วก็จะมีเป็นแบบทรงหยดน้ำนะ ก็จะมีทรงกลมแล้วก็ทรงหยดน้ำเนาะตัวนี้ก็ราคา60บาทเท่ากันค่ะมี2สีนะคะ ตัวนี้ก็เป็นแบบเดียวกันเลยนะคะเป็นแว่นกรองแสงเหมือนกันนะคะตัวนี้อันนี้ก็เป็นแบบว่าทำให้เข้ารูปเนาะสวยมากเลยนะคะแล้วก็แบบต่อมานะคะตัวนี้นะคะจะเป็นตัวการ์ดนะคะตัวนี้ก็ราคา10บาทค่ะจะเป็น อันนี้จะเป็นการ์ดแบบนี้ค่ะเป็นสติกเกอร์การ์ดนะสามารถเอาไปติดหลังโทรศัพท์หรือว่าไปติดเคสอะไรพวกนี้ได้หมดเลยนะคะหรือตกแต่งงานหรืออะไรก็ได้เนาะเพราะว่าตัวนี้คือดีมากเลยนะ จะเป็นขนาดเท่าโลโม่เนาะ ราคานะคะเซตละ10บาทค่ะข้างในมี4แผ่นลายไม่ซ้ำกันนะสามารถระบุเซตได้นะคะว่าจะเอากี่เซตนะ นี่นะคะก็จะมีด้วยกันทั้งหมด2วงค่ะจะมีเป็น Blackpink แล้วก็จะมีเป็น BTS แบบนี้ค่ะ แล้วก็แบบต่อมาค่ะอันนี้คือจะเป็นตัวที่หนีบกระดาษนะคะจะเป็นแบบนี้นะตัวนี้ก็จะมีเป็นลายชูก้าค่ะมีเป็นจินแบบนี้นะแล้วก็จะมีเป็นลายแรปมอนนะคะ นี่นะแล้วก็จะมีเป็นจีมินค่ะมีเป็นจีมินแล้วก็มีเป็นลายรวมนะคะตัวนี้ราคา15บาทนะจะเป็นที่หนีบกระดาษนะคะ ตัวนี้นะคะก็จะเป็นตัวการ์ดแท่งไฟนะคะ คือมันจะเป็นแบบนี้นะ นี่นะคะ สามารถไปตั้งโต๊ะได้นะคะ มันก็จะประมาณนี้เลยเนาะ ตัวนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ชิ้นละ 25 บาทนะคะ จะเป็นการ์ดแท่งไฟแบบนี้นะ นี่นะคะ มีวงเดียวนะคะ ก็จะเป็นวง X1 นะคะ ประมาณนี้เลย แล้วก็แบบต่อมาค่ะ จะเป็นเจ้าตัว Post-it นะคะ นี่ราคา 10 บาทเนาะ ก็จะมีเป็นลาย TXT นะคะ แล้วก็จะมีเป็น Blackpink แบบนี้นะ เป็นตัว Post-it นะคะ นี่นะ เอาไปตกแต่งงานกันได้นะคะ ตัวนี้คือจะเป็นลายวงเนาะ ก็จะมี TXT แล้วก็มีเป็น BTS มีเป็น Blackpink ค่ะ 10 บาทนะ แล้วก็แบบต่อมาค่ะ อันนี้คือจะเป็นที่ติดผนังนะคะ นี่นะ จะมาพร้อมที่ห้อยแบบนี้เลย ตัวนี้ราคา 15 บาทเหมือนกันนะคะ ก็จะมีเป็นลายจีนแบบนี้เลยค่ะ มีเป็น V นะคะ อันนี้ก็จะมีเป็นแรปมอนค่ะ จะมีเป็นจีมินแบบนี้เลย มีเป็นแรปมอน ก็จะมีเป็น J-Hope ค่ะ มีเป็นชูก้า แล้วก็จะมีเป็นจองกุ๊กแบบนี้เนาะ ตัวนี้ราคา 15 บาทนะคะ เป็นที่ติดผนังนะคะ อันนี้นะคะ เป็นไม้บรรทัดนะคะ นี่นะ ก็จะเป็นขนาดประมาณนี้นะคะ นี่นะ ตัวนี้นะคะ ราคา 15 บาทค่ะ ก็จะมีเป็น GOT7 ค่ะ จะมีเป็น BTS แบบนี้นะคะ มีเป็นลายดาบพิฆาตอสูรค่ะ จะมี2สีเนาะ ก็จะมีสีชมพู แล้วก็เป็นสีฟ้าแบบนี้ค่ะ แล้วก็แบบต่อมานะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นกุญแจนะคะ นี่นะ เป็นที่ห้อยโทรศัพท์แบบนี้เลย นี่นะคะ คือน่ารักมากเลยนะ ตัวนี้ก็จะมีเป็น V นะคะ มีเป็นจองกุ๊กแบบนี้นะ แล้วก็จะมีเป็นตัวชูก้าค่ะ มีเป็นลับมอนแบบนี้เลย อันนี้ราคา 25 บาทนะคะ ก็จะเป็นที่ห้อยโทรศัพท์แบบนี้นะคะ ลายน่ารักมากเลยนะ ส่วนตัวนี้ค่ะ ก็จะเป็นตัวพวงกุญแจนะคะ ก็จะมีเป็นลายประมาณนี้เลยนะ อันนี้คือจะมีเป็นลายรับมอนนะคะ มีเป็นชูก้านะ แล้วก็จะมีเป็น V ค่ะ V เป็นแบบนี้นะคะ มาพร้อมลายการ์ตูนเนาะ แล้วก็จะมีเป็นจินนะคะ อันนี้คือจะเป็นพวงกุญแจอะคริลิกแบบนี้เลยนะคะ คือน่ารักมากเลย ไปห้อยกระเป๋าหรือว่าห้อยโทรศัพท์กันได้หมดเลยนะ ตัวนี้นะคะ ราคา 20 บาทนะคะ ตัวนี้นะคะก็จะเป็นพัดนะคะ ตัวนี้น้องจะมีเป็นพวงกุญแจแบบห้อยมาอย่างนี้ด้วยนะคะ คือน่ารักมากเลยนะ จะเป็นพัดแบบนี้นะคะ อันนี้ก็ราคาละ 15 บาทค่ะ จะมีเป็น V แบบนี้ค่ะ มีพวงกุญแจด้วย แล้วก็จะมีเป็นแรปมอน มีเป็นจีมินค่ะ มีเป็นจองกุ๊ก แล้วก็จะมีเป็นชูก้าแบบนี้นะคะ มีพวงกุญแจด้วยนะ ราคาอันละ 15 บาทนะคะ ต่อมานะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวการ์ดใสนะคะ นี่นะ อันนี้ราคา 20 บาทนะคะ จะเป็นลายดาบพิฆาตอสูรค่ะ นี่นะ ได้เยอะเหมือนกันนะคะ ตัวนี้เป็นตัวการ์ดใสนะคะ ตัวนี้นะคะก็จะเป็นลิปนะคะ จะมีทั้งหมด 4 ลายนะคะ 4 ลาย 4 สีแบบนี้เลยนะ สีมันจะไม่ซ้ำกันเนาะ ก็ประมาณนี้เลยนะคะ นี่นะ สีมันจะเป็นแบบนี้เลย นี่นะคะ จะมีเป็นจองกุ๊กนะคะ มีเป็นเจโฮป จีมิน แล้วก็จะมีเป็นแรปมอนค่ะ ราคาตัวนี้ก็อันละ 20 บาทนะคะ นี่นะ อันละ 20 บาทค่ะ ต่อมานะคะ นี้ก็จะเป็นตัว standee นะคะ ก็จะมีเป็นเจโฮปแบบนี้นะคะ นี่นะ น้องจะเป็นแบบนี้ค่ะ แล้วก็จะมีเป็นชูก้านะคะ แล้วก็มีเป็นรวมแบ็คพิงนะ อันละ 35 บาทนะคะ ต่อมานะคะ อันนี้ก็จะเป็นตัว Deco Tape นะคะ นี่นะจะเป็นแบบนี้นะคะ อันนี้ก็จะมีเป็นลายจองกุ๊กนะคะ แล้วก็จะมีเป็น ลาย BTS นะคะ นี่นะจะเป็นลายการ์ตูนแบบนี้นะคะ แล้วก็จะมีเป็นลาย BTS แบบนี้ค่ะ นี่นะ แล้วก็แบบนี้นะคะ ตัวนี้นะคะ ราคาอันละ 35 บาทนะคะ มีทั้งหมด 4 ลายเนาะ ตัวนี้นะคะก็จะเป็นที่หนีบกระดาษนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นลายจีมินนะ แล้วก็น้องจะมีเป็นเชือกมาให้ด้วยนะคะ แล้วก็จะมีแถมการ์ดให้1ใบนะ นี่นะคะ อันนี้ ราคาอันละ20 บาทค่ะ นี่นะ จะมีเป็นแบบนี้ค่ะ แล้วก็นี่นะคะจะเป็น Deco Tape นะคะ อันนี้อันละ 50 บาทนะคะ คือถูกมากเลยนะ จะได้ทั้งหมด 5 ชิ้นนะคะ เป็นลายแบ็คพิงค์แบบนี้ค่ะ อันนี้คือเหลือมาเยอะแล้วนะ ตัวนี้ก็ราคา 50 บาทนะคะ แล้วก็แบบต่อมาค่ะ ตัวนี้นะคะก็จะเป็นตัว Post-it นะคะ นี่นะ จะมีทั้งหมด 2 ลายแบบนี้ค่ะ ส่วนลายด้านในนะคะ จะเป็นแบบคล้ายๆกันนะ จะเป็นแบบนี้นะคะ นี่นะ อันละ 35 บาทนะคะ อันนี้ก็จะเป็นแบบแรกนะคะ จะเป็นแบบลาย V อย่างนี้เนาะ แล้วก็อันนี้จะเป็นลายรวมนะคะ น้องคือน่ารักมากเลยนะ จะเป็นตัว Post-it นะคะ 35 บาทค่ะ ตัวนี้นะคะก็จะราคา 35 บาทนะ ตัวนี้จะเป็นตัวสมุดนะคะ นี่นะ นี่นะ เป็นสมุดโน้ตแบบนี้นะคะ ขนาดประมาณนี้เลย นี่นะคะ ก็จะมีเป็นจีมินนะคะ มีเป็นลายรวม แล้วก็จะมีเป็นลายนี้นะคะ 35 บาทค่ะ ตัวนี้นะคะก็จะเป็นหมอนรองคอนะคะ ตัวนี้จะมาพร้อมหมวกนะ อันนี้ราคา100 บาทนะคะ ก็จะมีเป็นลาย J-Hope ค่ะ แล้วก็จะมีเป็น จินนะคะ เป็นแบบนี้เลย ตัวนี้นะคะก็จะเป็นหมวกดุกดิกได้นะคะ ตัวนี้จะราคาอันละ 70 บาทนะคะ จะมีเป็นลายจีมินแบบนี้ค่ะ แล้วก็จะมีเป็น โทษทีนะคะ ก็จะมีเป็นลายจองกุ๊กเนาะ จะมี2ลายประมาณนี้เลย อันนี้ราคาอันละ 70 บาทค่ะ นี่นะคะ มันก็จะเป็นแบบประมาณนี้เลยนะคะ นี่เนาะ ต่อมานะคะ อันนี้ก็จะเป็นตัวกระเป๋านะคะ นี่นะ อันนี้คือจะเป็นกระเป๋าใส่ของนะคะ สามารถใส่อุปกรณ์การเรียนหรือว่าใส่พวกเครื่องสำอางได้เลยนะ คือน้องใส่ได้เยอะมากเลยนะ นี่เราก็ใช้เองเหมือนกันค่ะ ก็จะมีเป็นลายชูก้านะคะ มีเป็นลายแรปมอนนะคะ แล้วก็จะมีเป็น V นะคะ ราคา 50 บาทนะ จะเป็นข้างล่างจะเป็นหนังนะคะ เป็นแบบนี้เลย แล้วก็จะมีซิปเนาะ ตัวนี้นะคะก็จะเป็นหมอนรองคอแบบนี้นะ น้องก็จะมีเป็นสายแบบนี้ให้ด้วยนะคะ สามารถเอาไปใส่ในรถได้เลยนะ ตัวนี้ก็จะมีเป็นลาย V นะคะ แล้วก็จะมีเป็นจองกุ๊กค่ะ อันนี้นะคะอันละ ราคาละ 70 บาทนะคะ จะมี2ลายเนาะ แล้วก็แบบต่อมาค่ะ น้องเป็นตุ๊กตานะ จะเป็นแบบนี้ค่ะ จะนิ่มๆนะคะ คือนิ่มมากๆเลยนะพวกนี้ ราคาละ 70 บาทเหมือนกัน ก็จะมีเป็นลายแรปมอน มีเป็นจินแบบนี้ค่ะ อันนี้ราคา 70 บาทนะคะ ตัวนี้นะคะก็จะเป็นตัวตุ๊กตานะคะ อันนี้เป็นตุ๊กตาตัวใหญ่เลยนะ นี่นะคะ อันนี้ราคาละ 100 บาทนะคะ ตัวนี้ก็จะมีเป็นลายจินนะคะ แล้วก็จะมีเป็น V แบบนี้ค่ะ แล้วก็จะมีเป็นจีมินแบบนี้นะคะ น้องคือนิ่มมากๆเลยนะ ราคา 100 บาทค่ะ อันนี้นะคะก็จะเป็นหมวกนะคะนี่นะอันละ 45 บาทนะ ก็จะมีเป็น BTS นะคะ เป็นหมวกสีดำแบบนี้นะ แล้วก็จะมีเป็น Blackpink แบบนี้ค่ะ แล้วก็จะมีเป็น GOT7 แบบนี้นะคะ นี่นะ มีทั้งหมด 3 วงค่ะ ราคา 45 บาทนะคะ ประมาณนี้เลย แล้วก็แบบต่อมาค่ะ อันนี้คือจะเป็นตัวเทปลบคำผิดนะคะ หรือว่าจะเป็นตัว Liquid Tape เนาะ ก็จะมีอยู่ 2 ลายนะคะ จะมีเป็นลายนี้นะคะดาบพิฆาตอสูรนะ แล้วก็จะมีเป็น BTS นะคะ จะเป็นแบบนี้เลย อันนี้ราคาอันละ 30 บาทค่ะ จะมี 2 สี 2 ลายแบบนี้เนาะ ตัวนี้นะคะเป็นสติกเกอร์นะคะ ราคาอันละ 35 บาทค่ะ จะมีเป็นลายดาบพิฆาตอสูรแบบนี้เลย คือน้องได้เยอะมากๆเลยนะ ก็จะมีเป็นลายนี้ค่ะ เป็นลายการ์ตูนแบบนี้นะ มีเป็นแบบนี้แล้วก็แบบนี้นะคะ น้องได้ลายไม่ซ้ำกันเลยนะ อันนี้ราคา 35 บาทค่ะ อันนี้นะคะก็จะเป็นตัวสติกเกอร์นะคะอันนี้จะเป็นแบบนูนขึ้นมานะ ราคาอันละ 10 บาทค่ะ จะมีเป็นลาย V นะคะ มีเป็นแรปมอน มีเป็นจินนะคะ มีเป็นชูก้า มีเป็นจีมิน จองกุ๊ก แล้วก็เป็นลายรวมแบบนี้ค่ะ 10 บาทนะคะ แล้วก็นี่นะคะจะเป็นสติกเกอร์นะคะอันละ 10 บาทเหมือนกัน ตัวนี้ก็จะมีเป็น อันนี้คือเป็นสติกเกอร์ไวเปอร์นะคะ จะเป็นแบบนี้นะ เป็นแผ่นยาวแบบนี้นะคะ นี่นะเอาไปตกแต่งกันได้นะคะ ตัวนี้ก็จะมีเป็น BTS แบบนี้ค่ะ จะมีเป็น BTS แบบนี้นะ ลายสวยมากๆนะคะ แล้วก็สีชัดด้วย แล้วก็จะมีเป็น GOT7 นะคะ จะมีเป็นลายนี้ค่ะ แล้วก็มีเป็นลายนี้นะ ประมาณนี้เลยนะคะ นี่นะคะ อันนี้ราคา 10 บาทค่ะ อันนี้นะคะก็จะเป็นตัว fan card นะคะ ราคาอันละ 50 บาทนะคะ ก็จะเป็นลายแบ็คพิงค์แบบนี้เลยนะคะ ต่อมานะคะนี้ก็จะเป็นตัวสติกเกอร์นะคะอันละ 10 บาทเหมือนกัน ตัวนี้น้องจะมาเป็นเซตนะ เซตหนึ่งมีทั้งหมด 4 แผ่นนะคะ ก็จะเป็นลายเดียวกันหมดเลยนะ ก็จะราคาเซตละ 10 บาทนะคะ ก็จะเป็นลายแบบนี้เลย คือน่ารักมากนะ ตกแต่งสมุดหรือว่าเอาไปตกแต่งเคสได้เลยนะ พวกนี้คือน่ารักมินิมอลมากเลยนะคะ ตัวนี้ก็จะมีเป็นลายนี้ค่ะ แล้วก็จะมีเป็นลายนี้นะ ประมาณนี้เลย แล้วก็มี GOT7 ค่ะ มีเป็น BTS แบบนี้นะคะ แล้วก็จะมีเป็นลายนี้เนาะ จะมีเป็น NCT แบบนี้ค่ะ มีเป็น Blackpink นะคะ อันนี้ก็อันละ 10 บาทเหมือนกัน มีข้างในจะมีทั้งหมด 4 แผ่นค่ะ แล้วก็แบบต่อมานะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวนี่เลยค่ะ อันนี้จะเป็นที่คั่นหนังสือนะคะ ตัวนี้จะเป็นแบบแม่เหล็กนะ น้องจะมีทั้งหมด 2 ลายแบบนี้เลยนะคะ อันนี้อันละ 20 บาทค่ะ นี่นะคะ จะเป็นแบบนี้เนาะ เป็นลายดาบพิฆาตอสูรนะคะ อันนี้ก็จะเป็นสติกเกอร์เหมือนกันนะคะ จะเป็นแบบนี้นะ ไม่ใช่แบบ die cut เนาะ น้องคือน่ารักมากเลยนะคะ เอาไปตกแต่งงานได้เหมือนกันนะ นี่นะคะ อันนี้ก็จะมีเป็น Blackpink ค่ะ นี่นะคะ แล้วก็จะมีเป็น BTS แบบนี้ค่ะ ราคาอันละ 20 บาทเหมือนกัน ข้างในก็จะมีทั้งหมด 6 แผ่นนะคะ จะลายไม่ซ้ำกันเลย อันนี้ก็จะเป็นตัวกระดาษ report นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็น Blackpink แบบนี้เลยนะคะ ตัวนี้นะคะ ราคา 20 บาทเหมือนกันนะอันนี้ก็คือได้หลายแผ่นเลยนะคะ นี่นะไปโน้ตงานหรืออะไรก็ได้นะคะ ตัวนี้ แล้วก็นี้นะคะจะเป็นตัวสมุดนะคะ ก็ข้างในนะคะน้องคือจะมีลายนะ อันนี้คือเป็นตัวอย่างคร่าวๆเฉยๆนะคะ บางทีมันอาจจะไม่เหมือนกันเนาะ ลายข้างในก็คือสวยมากๆเลยนะคะ นี่นะเอาไปจดงานหรือโน้ตงานอะไรได้หมดเลยนะคะ ก็อันนี้จะมีเป็นไอคอนค่ะ แล้วก็จะมีเป็น Blackpink นะคะ จะมีเป็น BTS นะคะ เป็นแบบนี้ แล้วก็จะมีเป็น X1 นะคะ อันนี้ก็จะเป็นระดับพิฆาตอสูรนะคะ ตัวนี้ก็ข้างในจะมีลายเหมือนกันนะ นี่นะคะ จะเป็นแบบประมาณนี้เลย ก็จะมีทั้งหมด 3 ลายเนาะ ตัวสมุดราคา 20 บาทนะคะ อันนี้นะคะก็จะเป็นตัวสติกเกอร์นะคะนี่นะ ข้างในก็จะมีทั้งหมด 12 แผ่นนะคะ นี่นะ ก็จะเป็นแบบประมาณนี้เลยค่ะ วงแรกเลยนะนี้คือจะมีเป็นวง EXO นะคะ แล้วก็จะมีเป็นหวังอี้ป๋อนะคะ เป็นเดี่ยวนะ คือลายข้างในจะไม่ซ้ำกันเลยนะคะ แล้วก็มีเป็น BTS เนาะ จะมีเป็น GOT7 ด้วยนะคะ นี่นะ จะเป็นแบบประมาณนี้ อันนี้ก็ราคา 35 บาทค่ะ อันนี้นะคะก็จะเป็นตัวโปสการ์ดนะคะ นี่นะจะเป็นแบบนี้เลย น้องเป็นขนาดใหญ่เนาะ อันนี้นะคะราคา อันนี้ก็จะราคา 50 บาทนะคะ ตัวนี้ก็จะมีเป็น X1 นะคะ จะมีเป็นดาบพิฆาตอสูรแบบนี้ค่ะ แล้วก็จะมีเป็น EXO นะคะ จะมีเป็น Blackpink แบบนี้เลยนะคะ ตัวนี้นะคะก็จะเป็นปากกานะคะ นี่นะจะมาพร้อมกล่องแบบนี้เลยนะคะ นี่นะ จะเป็นแบบนี้เลย ก็แบบแรกเลยนะคะ จะเป็นตัวปากกาสีนะคะ จะมีทั้งหมด 12 สีมีทั้งหมด 10 สีค่ะ ก็จะมีสีประมาณนี้เลยนะ ตัวนี้นะคะ ราคากล่องละ 80 บาทค่ะ แล้วก็จะเป็นกล่องแบบนี้เนาะ อันนี้ก็ราคากล่องละ 80 บาทเหมือนกัน จะเป็นตัวปากกาลบได้นะคะ ข้างล่างก็จะมีตูดที่ลบได้นะคะ ราคา 80 บาทนะ ต่อมานะคะจะเป็นโลโม่นะคะ ราคา 15 บาทนะ ก็จะมีเป็นแบบนี้เลยค่ะ นี่นะ อันนี้คือจะเป็นลายคร่าวๆตัวอย่างเฉยๆนะคะ ก็แบบแรกเลยอันนี้คือจะมีเป็น GOT7 ค่ะ มีเป็น อันนี้ก็จะมีเป็นจินยองนะคะ แล้วก็จะมีเป็นจินค่ะ จะมีอิซี่นะคะ จะมีเป็นทไวนะคะ แล้วก็นี้จะเป็นลายดาบพิฆาตอสูรค่ะ จะมีเป็น X1 นะคะ เป็นลายแรปมอนนะคะ แล้วก็จะมีพี่จินแบบนี้ค่ะ ประมาณนี้เลย แล้วก็แบบต่อมานะคะจะเป็นเลเวลเลตนะคะ นี่นะ อันนี้ก็จะเป็นจีซูค่ะ จะเป็นเจนนี่นะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็นลิซ่านะคะ จะเป็นลายแบบนี้เนาะ แล้วก็จะมีเป็นวานาวันนะคะ แล้วก็แบบต่อมานะ อันนี้คือจะเป็นตัว Stray Kids นะคะ อันนี้ก็จะเป็น Astro นะคะ แล้วก็จะมีเป็น อันนี้จะมีเป็น Stray Kids ค่ะ มีเป็น NCT นะคะ ประมาณนี้เลย ราคาอันละ 15 บาทนะคะ จะเป็นเจ้าตัวโลโม่นะ ข้างในก็คืออาจจะได้ประมาณ 30 ใบนะคะ ประมาณนี้เลย แล้วก็ลายสวยมาก ลายจะไม่ซ้ำกันเลยนะ จะมีทั้งลายรวมเป็นแบบรวมนะคะ แล้วก็จะมีเดี่ยวเนาะ ตัวนี้นะคะก็จะเป็นเจ้าตัวเลโก้นะ ราคากล่องละ 50 บาทนะคะ ก็จะมีเป็นลายดาบพิฆาตอสูรค่ะ ลายแรกจะเป็นลายนี้เลย แล้วก็จะมีเป็นลายนี้นะคะ จะมีเป็นลายนี้ค่ะ แล้วก็จะมีเป็นลายนี้นะคะ ราคากล่องละ 50 บาทนะคะ จะเป็นเจ้าตัวเลโก้นะ ประมาณนี้เลยนะคะ ต่อมานะคะก็จะเป็นตัวแฟ้มนะคะ แฟ้มนี้คือหนามากแล้วก็ใช้ดีมากเลยด้วยนะ น้องจะเป็นซิปแบบนี้นะคะ แล้วก็นี่นะคะจะเป็นแบบนี้เลย อันนี้ราคาใบละ 100 บาทนะคะ ก็จะมีเป็นลายแรกนะคะ จะเป็นลายนี้เลยดาบพิฆาตอสูรนะคะ นี่นะ อันนี้คือน้องจะมีลายทั้งสองด้านนะคะ จะเป็นลายเดียวกันนะ แล้วก็ลายสวยมากๆนะคะ สีชัดด้วย นี่ก็จะมีดาบพิฆาตอสูรเหมือนกัน นี่นะคะ แล้วก็ลายนี้เนาะ ราคา 100 บาทนะคะ แล้วก็แบบต่อมานะคะ จะเป็นตัวโปสเตอร์นะคะ นี่นะ จะเป็นแบบนี้เลย อันนี้ก็ราคาเซตละ 100 บาทเหมือนกันค่ะ เป็นแบบซื้อ 1 แถม 1 ตัวแถมนะคะ ราคาเซตละ 100 บาท เป็นแบบซื้อ 1 แถม 1 นะคะ ตัวนี้ก็ตัวแถมนะคะ ทางร้านจะคละลายไปให้นะคะ จะเป็นคนเลือกลายไปให้นะ ส่วนตัวซื้อนะคะ สามารถเลือกลายกันได้นะ นี่นะคะ จะเป็นแบบนี้เลย เซตหนึ่งนะคะ มี8แผ่นลายไม่ซ้ำกันเลยนะ ก็จะมีเป็นลายแรกค่ะ ดาบพิฆาตอสูรนะคะ นี่นะ ข้างในจะมีทั้งหมด8แผ่นลายไม่ซ้ำกันเนาะ แล้วก็จะมีเป็นลายนี้ค่ะ อันนี้เป็นแบ็คพิงค์นะ แล้วก็จะมีเป็นจีมินค่ะ มีเป็นลิซ่านะคะ มีเป็น BTS แบบนี้นะ แล้วก็จะมีดาบพิฆาตอสูรนะคะ จะเป็นลายประมาณนี้เลยเนาะ ก็ราคาเซตละ100บาทค่ะ มี8แผ่นและไม่ซ้ำกัน เป็นแบบซื้อ1แถม1นะคะ ตัวนี้ แล้วก็นี้นะคะ จะเป็นตัวกล่องสุ่มนะคะ นี่นะ จะเป็นกล่องสุ่มแบบนี้ ตัวนี้ราคากล่องละ120บาทนะคะ ข้างในคือได้เยอะมากเลยนะ แล้วก็มันจะมีน้ำหนักด้วยนะตัวนี้ คือคุ้มมากเลยนะพวกนี้ ราคากล่องละ120บาทนะคะ จะเป็นลายนารูโตะแบบนี้เลยนะ นี่นะคะ ข้างในก็จะประมาณนี้เลยนะคะ เป็นแบบสุ่มของกันไปเนาะ ก็ของคร่าวๆนะคะ จะมีประมาณนี้เลยนะคะสำหรับใครสนใจนะคะ สามารถติดต่อตามไอไลน์นะคะ หรือว่าจะเป็น IG หรือจะเป็น Facebook ก็ได้นะคะ ชื่อ Beau_ shop นะคะ เป็นภาษาไทยนะ เราทิ้งไว้ให้ใต้คลิปนะคะ ส่วนค่าจะส่งนะคะ ก็อันนี้จะส่งเป็นแฟลชนะคะ เริ่มต้นที่ 40 บาทค่ะ มีปลายทางด้วยนะคะ เริ่มต้นที่ 50 บาทนะคะ แล้วก็ฝากติดตาม TikTok ด้วยนะคะ ชื่อ beau_shop นะคะ ประมาณนี้เนาะ หรือว่าเป็น @beau.shop นะคะ ก็คลิปนี้ประมาณนี้นะคะสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน บ๊ายบายจ้า